เรามาพูดถึงเรื่องของ พระวิษณุกันพระวิษณุเนี่ย พอในภาคที่
ขึ้นชื่อว่าสำหรับวิศวกรค่อนข้างนับถือพระวิษณุนะ ใช่ไหม
เป็นคนละองค์กันกับพระวิษณุในความหมาย
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ อ่ะคือถ้าถามว่าคนบางคนก็คิดว่าพระวิษณุกรรมกับพระวิษณุเนี่ยองค์เดียวกัน
อ้าวไม่ใช่สินะ
ไม่ใช่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าอยู่คนละ generation กันเลย เด็กช่างอาจจะคิดว่าพระวิษณุกรรมคือพระวิษณุก็คือพระนารายณ์ด้วยซ้ำ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับก็คือจริงๆพระวิษณุกรรมก็คือพระวิษณุกรรมอะครับพระนารายณ์ก็คือพระวิษณุคนละองค์กัน ต้องพูดอย่างนี้ว่าคนละ generation ยังไงคือพวกพระนารายณ์เนี่ยก็คือเป็นสามมหาเทพใหญ่ ยิ่งใหญ่มากอยู่ คืออยู่ข้างบนเลยรองลงมาก็คือพระอินทร์ถูกไหมพระอินทร์เนี่ยเขาปกครองสวรรค์
อืม
สามมหาเทพนั่นคือผู้สร้างเราจะไม่อยู่ในกระดาน แต่ถ้าเกิดพอสร้างสวรรค์เนี่ยสวรรค์ สูงสุดของสวรรค์ก็คือพระอินทร์ทีนี้พระอินทร์เนี่ยเขาก็จะมีมือขวา มือขวาเขาเนี่ยก็คือพระวิษณุกรรม ที่เป็นเทพแห่งช่างคอยสรรสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เนี่ยแหละครับคือเทพที่พวกช่างเนี่ยเขาบูชากัน เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงพระวิษณุกรรมไหมเพราะว่าถ้าเจาะเรื่องพระวิษณุกรรมเนี่ย มีเทพที่เป็นเทพช่างมาก่อนหน้านี้พอมีพระวิษณุกรรมขึ้นมาก็มีการเอามาผสมกันและเกิดเป็นพระวิษณุกรรมในแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบันด้วย
อ่าได้ได้
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ครั้งนี้เอาไว้เป็นครั้งอื่นๆต่อไป
อ่ะ ก็คือแปลว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่พระวิษณุก่อนใช่ไหมตอนนี้
ใช่เราจะพูดถึงพระวิษณุกันก่อน
อ่ามา
พระวิษณุเนี่ยครั้งที่แล้วผมเคยเล่าให้ฟังว่า พระวิษณุเนี่ยในความเชื่อไวยสนพเนี่ยเขาเชื่อว่าพระวิษณุเป็นใหญ่ที่สุด ก็ประมาณว่าแต่งเรื่องถ้าเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นฝั่งที่เขาเล่า ว่าพระวิษณุเนี่ยมีเมียถึง3คน ก็คือพระแม่คงคา พระแม่รัศมีแล้วก็พระแม่สุรสวัตตีหรือสุรสวดีนะครับ
อืม
ทีนี้สามพระแม่พอพระนารายณ์มีเมีย3คน คิดดูว่ามีบ้านบ้านเล็กบ้านน้อยเยอะขนาดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นพี่พี่มีเมียเยอะปัญหาหลักๆคืออะไร
แย่งกันเป็นเมียหลวงอะเหรอหรือว่าจ่ายมรดกหรืออะไร
ก็ต้องทะเลาะกันเป็นธรรมดาเนาะแย่งความรัก
ลูก อ๋อ อ่าอ่า
ใช่ไหม เออ สามคนเขาก็ทะเลาะกัน
ก็เลยเกิดสงครามแย่งเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่จะสงครามแย่งเมียหลวงทำไม เขาก็มีการสาปกัน เกิดขึ้น
<laughs> ก็คือบอกไปให้ฤาษีมาสาปให้ หรือสาปเองเลย
ก็ไม่สาปกันเองเลย
อ๋อ
ทีนี้พอสาปเนี่ยพระนางสุรสวัตตีเนี่ยก็โดนสาปให้กลายไปเป็นแม่น้ำ บนโลกแล้วก็เหือดแห้งไป
อ้าว
ส่วนพระแม่คงคาเนี่ยก็ถูกสาปให้ไปเป็นแม่น้ำบนโลกมนุษย์แล้วก็รองรับ เหมือนสิ่งปฏิกูล บนโลก
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกอืม
อ่าใช่ถ้าเราจำในเรื่องครั้งที่แล้วได้ก็คือพอไปอยู่บนโลกก็ไปโดนสาปอีกทอดหนึ่งจำได้ไหม
ใช่
ให้รองรับนานแหละ
ดับเบิลเลย
อ่า แต่ว่าฝั่งที่นับถือพระนารายณ์เนี่ยจะเชื่อว่าเป็นถูกสาปจากเหตุการณ์นี้
อย่างนี้แปลว่าเขาก็คิดอยู่แล้วดิว่าพระแม่คงคา ในศาสนาหรือว่าในบันทึกอันนี้ก็คือก็เป็นการบอกอยู่แล้วป่าว่า พระแม่คงคาซวยอยู่ไม่ได้แบบศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้น แล้วทำไมเขาถึงเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์อยู่
ก็ คืออย่างนี้ครับพอ ในศาสนาที่นับถือพระนารายณ์เขาจะมีการลดเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า ลดความน่าศรัทธาของพระอิศวรกับพระพรหมลง
อืมอืม
การที่จะลดไอ้นี่ลงเนี่ยก็คือพระแม่คงคาเป็นเมียพระ นารายณ์มาก่อนแล้วก็ยกให้เป็นเมียของพระศิวะ และแถมเมียพระศิวะก็ยังโดนสาปอีก
อืม อืม
ส่วนเมียพระพรหมก็เป็นพระแม่สุรสวัสดีเนี่ยก็ ถูกยกให้เป็นเมียพระพรหมแล้วก็ถูกสาปให้ กลายไปเป็นแม่น้ำแล้วก็เหือดแห้งไปบนโลกอย่างนี้ด้วย
อืม
ใช่เป็นการลดเขาเรียกว่าความน่าศรัทธาของพระพรหมกับพระศิวะลงเพื่อชูให้พระนารายณ์เนี่ยดูใหญ่ที่สุด
อืม แล้วคนที่เชื่อว่าแม่พระแม่คงคาศักดิ์สิทธิ์นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นสายไหนอะสาย บูชาพระศิวะพระนารายณ์หรือว่าพระอิศวร
ก็บูชาพระศิวะครับ
อ๋อทำไมก็ถึงคิดว่าแม่น้ำคงคาถึงศักดิ์สิทธิ์อะคนที่บูชาพระศิวะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าพระแม่คงคาเนี่ยไหลมาจากมวยผมของพระศิวะ
อ๋อพระศิวะใช่ใช่อืม
ใช่
โอเค แต่ถ้าเกิดคนนับถือนารายณ์หรือพระอิศวร ก็จะมองว่าพระแม่คงคาโดนคำสาป ให้ต้องมา รับสิ่งปฏิกูลจากคนอื่นแทน
ใช่ทั้ง ใช่ทั้งศาสนาฮินดูแล้วก็เอ้ยทั้งศาสนาเอ้ยทั้งฝั่งที่นับถือพระศิวะแล้วก็นับถือพระนารายณ์เลยก็คือ พระแม่คงคาก็จะโดนสาปทั้งสองนิกายเลยแต่ว่าบทบาทของ การโดนสาปเนื้อเรื่อง detail ก็จะต่างกันฝั่งนั้นก็จะบอกว่า
อืมคนละตำนาน
พระ ท้าว ฤาษีทุรวาสเป็นคนสาปก็คืออวตารของพระศิวะเป็นคนสาป
อืม
ในความเชื่อของพระนารายณ์ก็คือเหตุการณ์เมียของพระนารายณ์ทะเลาะกันแล้วก็โดนสาปจากเหตุการณ์นั้น ส่วนคนสุดท้ายก็คือพระแม่รัศมีเนี่ยก็โดนสาปเหมือนกัน ให้ไปเกิดบนโลก เป็นให้ไปเกิดเป็นต้นไม้อยู่บนโลก
เออ
ใช่แล้วก็ก่อนที่จะเกิดเป็นต้นไม้บนโลกเนี่ยก็ต้องให้ไปแต่งงานกับพวกอสูรก่อน ต้องไปเป็นเมียอสูรแล้วก็เกิดเป็นต้นไม้บนโลก
หนักเนาะ
หนักมากอะ พระนารายณ์ก็คือเหมือนประมาณว่า ก็เข้าข้างค่อนข้างเข้าข้างพระแม่รัศมีแหละเพราะว่าเขาเห็นว่าพระแม่รัศมีเนี่ยเป็นคนห้ามการทะเลาะกันมากกว่าที่จะไป มีปัญหาด้วย ก็เลยเหมือนประมาณว่า ให้พระแม่รัศมีเนี่ย ที่กลายเป็นต้นไม้เนี่ย มี เป็นจุดกำเนิดของน้ำคันธกี แม่น้ำแห่งหนึ่งไหลออกมาจาก ต้นกะเพราศักดิ์สิทธิ์อันนั้น แล้วก็ ตัวเองก็จะเหมือนประมาณว่ากลายไปเป็นก้อนหินที่คู่กับต้นกะเพราศักดิ์สิทธิ์นั้น
ต้นกะเพราศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่นางรัศมีใช่ไหม
ก็คือพระแม่รัศมีที่อวตารไป
อ๋อสรุปก็คือเหตุการณ์ที่พี่เข้าใจก็คือ เมียของพระนารายณ์สามองค์ใช่ปะ
ครับ
คือทะเลาะกันแล้วก็สาบกันไปสาบกันมา
ถูก ถูก
แม่คงคาก็กระจายไปแล้วก็รัศมีก็กลายมาเป็นต้นไม้
ประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่เป็นต้นไม้ต้องไปเป็นเมียของอสูรก่อน
อ๋อ อ่าเป็นเมียอสูรก่อนอ่าอ่า
ใช่
แล้วระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นไหม
อ่ะทีนี้เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นก็คือ
หรือยังไง
นาง พระแม่รัศมีก็ไปเกิดบนโลกมนุษย์